อ่าก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่เกม Armored Warfare นะโดยผมบารอนนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับไม่ได้ลงคลิปมาสั้นนานเลยนะหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมติดโควิดไปแล้วหรือเปล่ายังนะครับยังไม่ได้ติดนะครับยังอยู่ดีแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเหมือนเมื่อก่อนเท่านั้นเองเนาะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับแต่วันนี้ครับเรากลับมาครับผมกับการลองรถถังเนาะภายในเกม Armored Warfare นะและรถถังคันพิเศษนะครับที่ผมจะเอามาลองเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปนี้เนี่ยก็คือเจ้ารถถังคันนี้เลยครับ TR-85M1 นะครับหรือมีชื่อเล่นเรียกว่า Bizonul นั่นเองนะครับสำหรับคำว่า Bizonul เนี่ยมันแปลว่าวัวกระทิงนะครับตรงกับภาษาอังกฤษที่เรียกว่าไบสันนั่นเองเนาะ ก็เจ้ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถถังประจันบานหลักนะครับผมสัญชาติโรมาเนียนะภายในเกมนี้มันเป็น เอ็ม บี ที Tier ห้า Premium Tank นะครับแล้วก็วิธีการจะได้มาซึ่งเจ้ารถถังคันนี้ครับก็มาที่ Battle Pass เลยนะครับ เอ่อมันเป็นของรางวัลในแรงที่ ยี่สิบ ของ Battle Pass ที่กำลังดำเนินอยู่ณปัจจุบันภายในเกมตอนนี้นี่เองนะก็คือถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็คือซื้อบัตร Battle Pass มานะครับแล้วก็เล่นกิจกรรมนี้นะครับจนมาถึงของรางวัลที่ ยี่สิบ เนี่ยก็จะได้เป็นเจ้าของเจ้ารถถังคันนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวในคลิปนี้ครับเรามาดูสเปคของเจ้ารถคันนี้นะแล้วก็การใช้งานจริงเนี่ยว่ามันจะทำได้ดีแค่ไหนในสนามรบนะครับรอติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยครับผม เอาละครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเรามาดูกันที่อำนาจการยิงของมันกันก่อนเลยนะครับผมมันเนี่ยใช้ปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยมิลลิเมตรเป็นปืนหลักนะครับแล้วก็มีอาวุธรองเป็นปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรเนาะในส่วนของตัวปืนหลักนะครับมีกระสุนมาให้ทั้งหมดสามประเภทด้วยกันนะครับ เอ พี เอช อี แล้วก็ Heat นะครับผมในส่วนของตัว เอ พี เนี่ยค่าเจาะเกราะจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยสิบมิลลิเมตรนะแล้วก็มี damage อยู่ที่นัดละประมาณสามร้อยหกสิบนะครับ กระสุน เอช อี เนี่ยค่าเจาะเกราะสามสิบห้าครับ damage ห้าร้อยสี่สิบครับ สุดท้ายก็คือกระสุน Heat นะครับเจาะเกราะหกร้อยสิบ damage สี่ร้อยหกสิบโดยประมาณนะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของตัวปืนใหญ่นะครับเจ้าตัวปืนใหญ่ตัวนี้เนี่ยสามารถยิงต่อเนื่องได้สองนัดติดต่อกันนะครับก็คือมันมีระบบการบรรจุกระสุนเป็นแบบ magazine นั่นเองเนาะโดยระยะการยิงระหว่างนัดที่หนึ่งกับนัดที่สองนะครับจะอยู่ที่ สองจุดห้า วินาทีนะครับผมแล้วก็เมื่อยิงสองนัดไปหมดแล้วเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการ reload เจ็ด วินาทีนะครับโดยเจ็ดวิเนี่ยก็คือ reload ทั้งสองนัดเลยนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของอำนาจการป้องกันกันบ้างนะครับ เลือดของมันเนี่ยอยู่ที่ สองพันสองร้อย หน่วยนะครับ เกราะตัวรถทางด้านหน้านะ เมื่อเจอกับกระสุน เอ พี นะครับ จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเจอกับกระสุน Heat เนี่ย จะขึ้นไปเป็น เจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตรเลยนะ สำหรับเกราะตัวรถด้านหน้านะครับ จะทำจากเหล็กกล้านะครับ ผมเชื่อว่าเกราะทั้งตัวรถเลยแหละ ทุกทุกด้านแหละนะครับ ในส่วนของป้อมปืนเนี่ย เกราะจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เมื่อเจอกับ เอ พี เนาะ เมื่อเจอกับกระสุนประเภท Heat นะครับ จะกลายเป็น หนึ่งพันสามร้อยสิบ มิลลิเมตรเลยนะครับ ในส่วนของตัวป้อมปืนนะครับ เกราะจะทำมาจากเหล็กกล้านะครับ แล้วก็เป็นแผ่นเหล็กกล้านะที่วางซ้อนกันนะครับ โดยแผ่นเหล็กกล้าพวกนี้นะครับ ก็จะมีช่องอากาศที่อยู่ภายในด้วยนะครับ ก็คือไอ้แผ่นเกราะเสริมที่เราเห็นอยู่ที่ตัวป้อมปืนนั่นแหละนะครับผม ต่อมาครับในส่วนของความคล่องตัวนะครับ ความเร็วสูงสุดที่มันทำได้จะอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง สามสิบสอง ได้ภายใน สี่จุดเจ็ดหก วินาทีนะครับ แล้วก็มีความเร็วในการหมุนตัวรถอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดแปด องศาต่อวินาทีนั่นเองครับผม มาดูในส่วนมุมกดและมุมเงยของตัวปืนใหญ่ทางด้านหน้ากันบ้างนะครับสำหรับมุมกดเนี่ยจะอยู่ที่ลบเก้าองศานะครับ แล้วก็สามารถยกปืนหรือเงยปืนได้ที่ สิบแปด องศานั่นเองครับ มีความเร็วในการเล็งนะครับผมของตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด วินาทีนะจากเป้าใหญ่สุดจนถึงเล็กสุดนะครับ แล้วก็มีความเร็วในการหมุนของป้อมปืนอยู่ที่ สี่สิบจุดสี่ องศาต่อวินาทีครับผม สำหรับในส่วนของพลประจำรถนะครับ คันนี้มีทั้งหมด สี่ นายด้วยกัน ก็คือผู้บังคับการพลขับพลปืนแล้วก็พลบรรจุนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถถังที่ค่อนข้างเก่านะ มันก็เลยยังมีพลบรรจุอยู่นะครับ โอเค แล้วก็สำหรับ skill ประจำรถคันนี้นะครับ ไม่มี skill อะไรมาให้เลยนะครับผม ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของจุดอ่อนของเกราะกันบ้างนะครับ ด้านหน้าแน่นอนว่าเป็น lower plate นะครับ อันนี้มุมมองจากกระสุน เอ พี ของมันเองนะ ก็ lower plate ส่วนล่างครับ เกราะประมาณ สี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่า tier ห้าน่าจะเจาะได้สบายๆนะครับ ขึ้นมาในส่วนของ lower plate ส่วนบนเนี่ย เกราะจะประมาณเกือบเกือบหกร้อยมิลลิเมตรเลยนะ มีบางคันนะครับ tier ห้าบางคันอาจจะเจาะได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเจาะไม่ได้นะ ก็ถือว่าหนาพอประมาณนะครับ ขึ้นมาในส่วนของ upper plate นะครับผม upper plate เนี่ย เกราะประมาณ แปดร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะ ก็ถือว่าหนามากๆนะครับ เอ พี จาก tier ห้า tier หก tier เจ็ดเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเจาะยากอยู่นะครับ ป้อมปืนด้านหน้านะครับเกราะประมาณ เก้าร้อย จนถึง หนึ่งพัน กว่าๆเลยนะครับผมแน่นอนว่า tier ห้า tier หก tier เจ็ด เจาะไม่ได้เลยนะครับผม มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ในส่วนของตัวรถนะครับผมเกราะเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย อ่ะมี หนึ่งร้อย ด้วยนะครับ ท้ายๆหน่อย หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ จนถึงประมาณ สี่ร้อย มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้น่า เขาเรียกว่าอะไร น่า น่า น่าเป็นห่วงอะไรนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเจาะโดนเจาะเข้าแน่นอนนะครับ เอ่อ ป้อมปืนครับผมเกราะเนี่ยประมาณ สองร้อย กลางๆนะครับ จนถึง สี่ร้อย มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้หนามากเช่นกันนะ tier ห้าน่าเจาะได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นป้อมปืนส่วนหน้านะครับ ด้านข้างส่วนหน้าเนี่ยก็ เกราะจะขึ้นมาเป็น แปด แปดร้อย จนถึง หนึ่งพัน มิลลิเมตรนะ ก็ถือว่าหนาอยู่นะครับ ด้านหลังครับผมตัวรถ <laughs> ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ ป้อมปืน ห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็กันอะไรไม่อยู่นะ โอเค นี่ก็เป็นจุดอ่อนจุดแข็งของเกราะเจ้า TR-85M1 นะครับผม อ่า และสุดท้ายนะครับผมก่อนที่เราจะไปลองเล่นเจ้ารถถังคันนี้กันเนี่ย เรามาดูกันที่ประวัติคร่าวๆกันดีกว่านะว่าในเกมนี้เนี่ยเขาจะบอกอะไรเราบ้างนะครับ ค่อนข้างยาวเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพยายามย่อๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่งั้นมันน่าจะนานนะครับ ก่อนอื่นเจ้า TR-85M1 นะครับ คลาสของมันคือ Main Battle Tank หรือรถถังประจันบานหลักนั่นเองนะ ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับผม โดยเข้าประจำการครั้งแรกนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะ จำนวนที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ มีทั้งหมดประมาณ ห้าสิบสี่ จนถึง ห้าสิบหก คันนะครับ และประเทศผู้ใช้งานก็คือโรมาเนียนั่นเองนะ ในส่วนของย่อหน้าที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าบิโซนูหรือในภาษาอังกฤษก็คือไบซันนะครับคือรถถังหลักนะที่เป็นน้องเล็กสุดนะครับในสายรถถังทั้งหมดของประเทศโรมาเนียเลยก็ว่าได้นะโดยย้อนกลับไปตั้งแต่รถถังคันแรกๆก็คือปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ โดยในช่วงปี หนึ่งเก้าหกแปด เนี่ยประเทศโรมาเนียได้มีการเริ่มต้นพัฒนารถถังกลางของตัวเองขึ้นมานะครับในสมัยนั้นเนี่ยยังเรียกว่ารถถังกลางอยู่เนาะ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก ที ห้าสิบสี่ทับห้าสิบห้า ของทางโซเวียตนะ ซึ่งโครงการพัฒนารถถังนี้เนี่ยมีเป้าหมายที่จะต้องการให้ประเทศของตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาวุธหรือนำเข้าอาวุธจากประเทศอื่นๆเนาะ ต่อมาในย่อหน้าที่สองครับเขาบอกว่ารถถังรุ่นแรกที่โรมาเนียสร้างขึ้นมาก็คือ TR เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองนะซึ่งเป็นรุ่นต้นแบบอยู่นะครับตอนนั้นถูกสร้างขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ครับผมต่อมาเอ่อได้สร้างรุ่นที่ใช้งานจริงออกมา ต่อจากนั้นในอีกสองปีนะครับก็คือปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะโดยเรียกรุ่นที่ผลิตจำนวนมากว่า ที อาร์ ห้าแปดศูนย์ นะครับผม ผลิตมาเรื่อยๆจนกระทั่งปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ ที อาร์ ห้าแปดศูนย์ เนี่ยก็มีจำนวนมากถึง สี่ร้อยห้า คันเลยนะ โดยเอกสารบางฉบับครับอ้างว่า ที อาร์ ห้าแปดศูนย์ เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่รุ่นดัดแปลงมาจาก ที ห้าสิบห้า ของโซเวียตนะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ที อาร์ ห้าแปดศูนย์ ครับผม กับ ที ห้าสิบห้า ของโซเวียตเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากนะครับในสเปคหลายๆจุดนะ อันนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับ และในย่อหน้าที่สามนะครับผมเขาบอกว่าในขณะเดียวกับที่มีการสร้าง ที อาร์ ห้าแปดศูนย์ นะครับผมทางวิศวกรของโรมาเนียเองก็ได้มีการออกแบบเครื่องยนต์ใหม่ขึ้นมานะเพื่อที่จะเอามาติดกับ ที อาร์ ห้าแปดศูนย์ นะครับผมโดยเครื่องยนต์ใหม่ตัวนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องยนต์ของรถถังอย่าง Leopard วันนะครับของเยอรมันนั่นเองเนาะ ซึ่งโครงการการสร้างเครื่องยนต์เนี่ยสำเร็จนะครับในปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะโดย ที อาร์ ห้าแปดศูนย์ ที่นำมาติดเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะครับจะถูกเรียกว่า ที อาร์ แปดสิบห้า แทนนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับผม มีการอัปเกรด ที อาร์ ห้าแปดศูนย์ มาเป็น ที อาร์ แปดสิบห้า จำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อย คันนะครับ แต่เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายลงนะครับผมรถถัง ที อาร์ แปดสิบห้า พวกนี้เนี่ยก็กลายเป็นรถถังเก่าตกรุ่นไปซะงั้นนะครับผม ต่อมาครับผมทางโรมาเนียเองเนี่ยต้องการที่จะเข้าร่วมกับฝั่งนาโต้นะครับผมก็เลยจำเป็นจะต้องอัปเกรดกองทัพของตัวเองนะซึ่งเจ้า ที อาร์ แปดสิบห้า พวกนี้เนี่ยก็เลยได้ถูกเข้าโครงการอัปเกรดนะครับผม โครงการอัปเกรดเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับผมโดยการอัปเกรด ที อาร์ แปดสิบห้า นะครับมาเป็น ที อาร์ แปดสิบห้า เอ็ม หนึ่ง นี่เองนะครับการอัปเกรดมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือเกราะแบบใหม่ครับผมเกราะเสริมทั่วคันเลยนะแล้วก็มีระบบควบคุมการยิงแบบใหม่นะครับผมเครื่องยนต์ใหม่นะโดยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จนถึงปี สองพันเก้า นะครับผมมี ที อาร์ แปดสิบห้า เอ็ม หนึ่ง จำนวนทั้งสิ้นประมาณ ห้าสิบสี่ จนถึง ห้าสิบหก คันนะถูกอัปเกรดขึ้นมานะโดยเจ้า ที อาร์ แปดสิบห้า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยยังถือว่าเป็นรถถังที่ทันสมัยที่สุดในกองทัพโรมาเนียจนถึงปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม อ่านี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะของเจ้า ที อาร์ แปดสิบห้า เอ็ม หนึ่ง Bizonul รถถังสัญชาติโรมาเนียครับผม เอาละครับต่อไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นเจ้ารถถังคันนี้กันดูเลยครับว่าในสนามรบมันจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับยังไงก็ตามครับเดี๋ยวเจอกันในสนามรบครับ let's go เอาละครับผมมาเริ่มตาแรกกันเลยครับตอนนี้ผมอยู่ในยุทธการที่ชื่อว่าแบนชีนะครับ ระดับ hardcore เนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูไฟหน้านะครับอ๋อเป็นไฟแบบไฟเดี่ยวนะครับผมมีดวงเดียวอยู่ข้างหน้านะ ก็ตามสไตล์รถถังโซเวียตยุคเก่าๆนะครับผม เบรก ฟาบโอ้โห ดิฟสวยครับ โอเค มาดูกันว่า เกราะเราจะทนแค่ไหนนะครับ เอ็ม บี ที ก็ดูต้องดูที่เกราะใช่ไหม ตอนนี้ผมใช้กระสุนฮีทนะครับผม อ่าอ่าถ้าเจอ เอ็ม บี ที ด้วยกันนี่ก็ น่าจะยิงยากนะด้านหน้า เฮ้ย ด้านข้าง ไม่เข้าอ่ะ ติดเกราะเสริมครับ โอเคนะที่สองเข้าอยู่นะ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ อู้ โดนแล้วครับ มองไม่เห็นศัตรูด้วยนะ อ่า ยิงไม่ ไม่ ไม่ทะลุนะครับ โอเค damage กระสุน heat เนี่ย ไม่ว่าจะโดนรถเกราะหนาๆหรือรถเกราะบางๆ ก็เหมือนจะได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะ ความเร็วในการออกตัวผมว่าใช้ได้นะครับ ไม่อืดมากนะ เข้าไหมเข้าอยู่นะครับ มองไม่เห็นเว้ย ลองระเบิดควันบ้างครับ คันนี้ดีกว่า โอ้เมื่อเขาว่าน่าจะเจาะไม่ได้ เฮ้ย ด้านหลังได้อยู่ อื้อหือ โดนล้อ ไม่เป็นไร ให้เพื่อนยิงไปนะครับ ทันไหม อ้าว ทันด้วย โอเค เมอร์คาว่าครับ ถ้าหันหน้าผมว่ายิงยากนะ ว่าผมใช้ heat นะครับ เมอร์คาว่ามันแบบ กัน heat มากๆเลยนะ โอ้ด้านซ้าย ไม่เป็นไร โอเค ตรงนี้ต้องค่อยๆไปนะครับ มันจะมีพวกศัตรูดักอยู่ข้างหน้าเราเยอะนะครับ ถ้าทะเลอร์ทะล่าเข้าไปนี่อาจจะโดนยิงร่วงได้นะ คันนี้ได้ครับ โลเพลท เดี๋ยวผมลองใช้กระสุน เอ พี ดูบ้างนะ สามร้อยห้าสิบ ครับผม นัดละประมาณ สามร้อย กว่าๆ สามร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ นะเมื่อกี้ ก็ damage ตกลงจากกระสุน heat ประมาณ ร้อยหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อย นิดๆ แต่เจาะได้ง่ายกว่าเยอะเลยแหละ เจอพวก เอ็ม บี ที นี่เจาะสบายๆเลยนะครับ กระสุน เอ พี โอ้ เอ็ม หนึ่ง ว่ะ รุ่นพี่เอบรามฮะเราจะไม่ขอคุยด้วยแล้วกันนะครับเอารถบางๆก่อน ออกตัวไปก่อนนะครับว่าเอ่อนี่เป็น เกมแรกนะครับในรอบ หลายเดือนเลยนะครับผมฝีมืออาจจะ ขึ้นสนิมไปบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะถ้าดูแล้วรำคาญนะครับผม ข้างหลัง เฮ้ยเพื่อน เพื่อนทำไมเพื่อนกล้าขนาดนี้ เอาไงดีวะเนี่ย เอา เดี๋ยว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 จะตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวบังให้ โอ้โห เพื่อนตายนะครับผม คือเขากล้าเกินไปอ่ะเกราะเขาไม่มีเลยอะ มาเดี๋ยวผมทดสอบเกราะด้านหน้า โอ้โหโดนครับ missile นะเมื่อกี้ เฮ้ย อย่าทำตัวฉลาดหลบหลังซาก อืมตายซะ อันนี้ต่อครับ ข้างล่างได้อยู่ เจอ เอ็ม บี ที ต้องเปลี่ยนเป็น เอ พี นะครับ ไม่งั้นนี่เจาะยากอยู่ ไปช่วยตรงนี้ดีกว่า ก็สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับตานี้เนี่ยผมติด อุปกรณ์ที่เป็นตัวช่วย reload มานะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันเนาะแล้วก็ผบ.น่าจะเป็นผบ.ที่ชื่อว่าเจอราร์ดนะครับ ทำไมถึงติดเจอราร์ดมาผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เออเหมือนว่า skill ของเจอราร์ดนี่คือถ้าเขาถ้ารถเราบล็อกกระสุนได้ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยเนี่ยผมจำไม่ได้ละอ๋อมันจะ reload ไวขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับ เอ็ม บี ที เนาะ หรือรถอะไรก็ตามที่มัน หนาๆหน่อยอ่ะ อ๋อศัตรูน่าจะหมดแล้วนะครับตานี้ ไม่น่าจะมีอะไรฮะ ก็โดนยิงไปเกือบครึ่งหลอดนะครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะโดนยิงด้านข้างไปนะตอนแรกแล้วก็ โดน missile นะครับ อืมใช่ใช่โดน missile ไปนะที่สองนะ แต่ เอ พี เหมือนจะเอาอยู่นะครับผมเอาอยู่พอสมควรเลยแหละโอเคสำหรับตอนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไปดูสรุปผลท้ายเกมกันนะครับ ก็ จี จี ฮะ อ่าก็ทำ damage ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะครับผม spot ไป สาม แล้วก็ทำลายไปทั้งหมด เจ็ด คันนะ ได้เหรียญตรามา หนึ่ง เหรียญก็คือเหรียญ shooter นั่นเองนะครับ ในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมตอนนี้เป็นที่สองของทีมนะครับ แต่ว่าทำ damage ได้เป็นที่หนึ่งของทีมนะก็ถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับผลงานในตานี้เนาะ โอเค ทีนี้เรามาดู block damage กันบ้างครับ ตานี้บล็อกไป สามพันหกร้อย กว่าๆนะครับ แบ่งไปโดนเจาะไม่เข้า สามพันสี่ร้อย นะครับ ฉลับอีก สองร้อย เนาะ โดนยิงไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดนะครับ โดน damage ไปพอสมควรเหมือนกันนะครับผม เกือบเกือบครึ่งหลอดเลยนะ ก็คือประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กว่าๆครับผม อ่ะสำหรับตานี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปลองกันอีกสักตาแล้วกันกับเจ้า TR-85M1 นะครับ ไปกันเลยฮะ เอาละครับผมมาต่อกันเลยครับในยุทธการ Quarterback นะครับ ระดับ hardcore เหมือนเดิมนะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะได้ทดสอบเกราะได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ได้เล่นสนานเลยคิดถึงมากด่านนี้ แม้จะวิ่งในพื้นที่ที่แบบว่าพื้นดินที่มันนุ่มก็ผมว่าความคล่องตัวก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับ เอาปืนกลช่วยเพื่อนเก็บ side quest ก่อน ผมว่ามันมันไม่ได้คล่องตัวเหมือนกับเอ่อเดี๋ยวนะ มาไม่เข้า <laughs> มันไม่คล่องมันไม่ได้คล่องตัวเหมือนกับรถถังในยุคนี้ก็จริงแต่ว่ามันผมว่าถ้าเทียบกับรถถังในยุคเดียวกันกับ เจ้ารถคันนี้ผมว่ามันถือว่าคล่องเลยนะ โอ้นี่ครับเยอะมากขอระเบิดควันก่อนนัดหนึ่งทำทำใจก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตัวก่อน อ่าเดี๋ยวผมจะเอาตรงๆแล้วกันหน้าตรงๆไม่แบบ เอียงข้างนะ ยิงมา เข้าก็คือเข้าครับ อ่า เอ พี ครับผม เอ พี สบายๆฮะ ถ้าเข้าก็คือ lower plate นะครับผม เอ พี นะ ยิงต่อเนื่องสองนัดผมค่อนข้างจะค่อนข้างชอบนะ ใช้ได้เลยนะครับ อ่าตรงนี้ต้องระวังนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดศัตรูเยอะมากนั่นไง ค่อยๆครับ โอ้เพื่อน เพื่อนเข้าเลยวะ งั้น เอ่อ เดี๋ยวนะผมผมดูเชิงก่อน โอเคเพื่อนไม่เป็นไรเราก็งั้นเราเข้าเลยครับ น่ะไม่เข้าเฉย บ้าไปแล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ทดสอบเกราะครับตานี้ เพื่อนเอากระสุนไปกินกันหมดเลยอะ ไม่เป็นไร ยิงมา อุ๊ย เข้าแล้วครับ เอ พี นะครับ น่าจะโดนโลเพลทอะเพราะว่าเรา เอียงรถมากเกินไปอะ มุมมันไม่ได้นะครับตรงนี้ มันขึ้นเนินไง เดี๋ยวก่อน เฮ้ย อะไร มาจากไหน สวยละ อื้อหือเต็มท้าย ใจเย็นเพื่อน โอเค บ้าจริง หลุดมาได้ไงวะเนี่ย ให้เพื่อนเราเก็บไปนะครับคันนั้น สวย คันนี้ เอ้ย ได้อยู่ฮะ อย่างที่บอกครับ ถ้าเป็น เอ็ม บี ที นี่ ฮีทไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับ มาอีกแล้วข้างหลัง ทันไหม ทันไหม โอ้ย ปืนกลไม่เข้าครับ เจาะน้อยไป ไม่เป็นไร เราโหลดไวอยู่ อืม สวย ไอ้นี่มันมาค้างอยู่ตรงนี้ได้ไง ขออีกนัด ขออีกนัด โอเค เหลือสองคัน ด้านบนตรงนี้ครับ อ้าว มีบอทมาค้างตรงนี้ เขายังไม่แก้อีกเลย เป็นมานานมากแล้วนะ ไอ้บอทที่ชอบขับรถแล้วมาค้างตรง แท่นตรงนี้นะ <laughs> โอเคครับผม จี จี ฮะ ก็ จบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวก่อน ทำไมมันไม่ ขึ้นว่าจบอ่ะจบแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปดูสรุปผลท้ายเกมครับผม ก็สำหรับตาที่ผ่านมาครับทำ damage ไป หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ spot ไป สี่ แล้วก็ทำลายไป แปด คันนะครับ ไม่ได้เหรียญตาอะไรเลยนะ นี่ผมเล่นแย่ขนาดไม่ได้เหรียญตาอะไรเลยหรือว่าเกมมันปรับให้ได้เหรียญตรายากขึ้นก็ไม่รู้นะครับ ก็ อี เอ็กซ์ พี เป็นที่สองทีมนะครับ damage เป็นที่หนึ่งนะครับผมแม่ฝีมือยังยังยังโอเคอยู่นะ อ่ะต่อมาครับผมมาดู block damage กันบ้างครับ ตอนนี้บล็อกไปทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อย นะครับ เกือบ หกพันแปดร้อย นะ แบ่งเป็นโดนเจาะไม่เข้า สี่พันห้าร้อย นะครับ ฉลับอีก สองพันสองร้อย นะครับ โดนยิงไปทั้งหมด เจ็ดสิบห้า นัดนะ แล้วก็โดน damage ไปหนักพอสมควรนะครับ ประมาณพันหนึ่งนะ อ่ะสำหรับตานี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวไปฟังสรุปผลกันว่าเจ้ารถคันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ข้อดีข้อเสียเนาะ เอาละครับผมมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ มาฟังความคิดเห็นของผมนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกข้อดีข้อเสียที่ผมได้จากการลองเล่นครั้งนี้นะครับสำหรับความคิดเห็นของผมก่อนนะ เอาสั้นๆก็คือค่อนข้างออกไปในทางชอบนะครับอ่าอย่างแรกคือชอบที่มันยิงเป็น magazine นะครับสองนัดติดต่อกันนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือความคล่องตัวนะครับ ความคล่องตัวของมันนะเอาจริงเกราะอาจจะบอกว่ามันหนานะครับ แต่ว่าคัน เอ็ม บี ที คันอื่นๆใน tier เท่าๆกับมันเนี่ยมันก็หนาเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้ชอบในเรื่องของเกราะนะ ชอบในเรื่องของการยิงมากกว่านะครับ ก็คือยิงสองนัดแล้วก็มีความคล่องตัวโอเคนั่นแหละนะครับ อ่ะทีนี้มาฟังข้อดีข้อเสียกันบ้างครับ ข้อดีข้อแรกเลยนะครับ แน่นอนครับผมสามารถยิงได้ต่อเนื่องสองนัดติดต่อกันนั่นเองนะทำให้มันสามารถทำ damage ได้เหนือกว่ารถถังคันอื่นๆนะครับ หรือยานเกราะที่ยิงได้นัดเดียวเนาะ ข้อดีข้อที่สองครับผมเกราะด้านหน้าเนี่ยเมื่อเจอกับกระสุน เอ พี นะครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับผมถ้าปิด lower plate ได้เนี่ยคือจะเป็นแบบพระเจ้าเลยนะครับผมไม่มีทางที่จะเจาะโดนเจาะได้จากด้านหน้านะครับถ้าศัตรูใช้ เอ พี นะข้อดีข้อต่อมาก็คือความคล่องตัวครับ ดูเหมือนว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ เอ็ม บี ที tier พอๆกันกับมันนะครับผมจะมีความคล่องตัวสูงกว่านะครับก็คืออัตราเร่งแล้วก็ความเร็วสูงสุดอะไรประมาณนี้จะดีกว่า เอ็ม บี ที tier เท่าๆกันพอสมควรนะครับไม่ได้เยอะมากแต่ก็เยอะกว่านะครับสำหรับข้อเสียกันบ้างครับผมข้อเสียข้อแรกเลยก็คือมุมกดครับผมตามสไตล์รถถังโซเวียตเลยนะเหมือนว่ามันจะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้บนเนินหรืออะไรอย่างเงี้ยมุมกดลบเก้าเนี่ยถ้าเจอเนินก็คือเล่นยากมากๆนะครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อเสียข้อเดียวของมันนะที่ผมเห็นนะครับ อ่าอ่ะเติมให้อีกข้อหนึ่งแล้วกันก็คืออุปกรณ์ นะครับผมลืมให้ดูว่าอุปกรณ์ของมันเนี่ยไม่ได้ปลดล็อกมาทั้งหมดนะครับหลังจากเราเอ่อปลดล็อกรถคันนี้มาใน Battle Pass แล้วเนี่ยเรายังต้องไปทำเหมือนเป็นภารกิจใน Battle Pass เพื่อจะปลดล็อกอุปกรณ์ของมันอีกอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติ ผมปลดล็อกรถคันนี้มาแล้ว Battle Pass ผ่านไปแล้วเนี่ยผมจะยังปลดล็อก อุปกรณ์ของรถคันนี้ได้หรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ได้คือจะเป็นข้อเสียที่ใหญ่มากๆก็คือเหมือนเราเล่นรถถังสต็อกอยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของข้อดีข้อเสียนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามารับชมคลิป Armored Warfare ของผมนะครับยังไงก็ตามนะครับผมก็จะพยายามทำคลิป Armored Warfare หรือคลิปเกมอื่นๆ ออกมาเรื่อยๆนะครับผมถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสนะ ก็ขอบคุณทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมบารอนนี่ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ ไปฮะ